มวนบ่แม่ มวนอยู่ไปอยู่เขากับปลาภูเก็ตบ่
ฟ้าห้องบ่หันฝนตกบ่
ไป ที่เรียกว่าสิบ่มาอย่างฝนตก
ถ้าเป็นฝนแห้งขึ้นมาก่อนนี่นะก็ได้
แวะเที่ยวภูนะฮะ ทะเล
พ่อ หมายความว่าห้ามจับปลา ว่า มาเราไป แม่ขอดูหน่อย
ดูอะไร
ดูเขาเลย
เออขึ้นไปก็ได้
รถเข้าขึ้นมาบ่ได้ มันฝนตกถ้าฝนบ่ตกก็ได้
บ่ได้ ของพ่อว่ามันจอดอยู่เลาะพูนน่ะ
โอ้ยเนี่ยยัง
เข้าป่าเข้าดง อ้าวแต่กี้บงนี้ยังเป็นป่าอยู่เด้เนี่ยตรงนี้
ไอ้บ้า
มาตอนนั้น
ยางขึ้นไปไล่สัน ถ้าไปไล่มันไม่ได้หรอกต้องไปไล่ อะไร
แล้วเจ้าจะจีบอ้อมหมุนไปย่างเป็นไล่ขวางเหรอ โอ้ยตอนนั้นอยู่แถวบ้านมันคือโควิด
รถจี๊ปรถโฟร์วีลใช่ไหมเด้
แล้วไทยอยู่เกียร์มันตายก็เลยมันนอน
ทาง แต่นี่ก็กินชิวๆเลย
มันนอนแบบนี้
ทางเปลี่ยนไปใหม่แล้วเนี่ยนะแต่กี้มีแต่ป่า นี่เป็นป่ายางป่านั่นไปเบิดละ
ชั้นหนึ่ง
ไปเฮ็ดแล้วจังบืนได้เนาะ บู๊ ถึงแล้วครับพี่น้อง โอ้โห
โอ้ยมันเป็น ดีแล้วปัญหา
บุกเบิกเลยวะ
เอาไปยังค่ะ
รถเฮานี่ไปบ่ได้เลยนะ มันมือกี่ตก สี่ล้ออีหลีปะ
กันรอแล้วมันพี่ไปบ่ได้ด้วยกัน200
เคย นอกจากฝนที่บ่ตกหั้นนะมันจั่งสิขึ้นมา
ตก
อันนี้ฝนตกแล้วมันมืนแล้วบัดนี้ยางก็เป็นยางมีถนนธรรมดานะ
ไอ้โฮมีน้ำ
จะไปจอดที่นี่ต่อ
มันใช่ มันเป็นน้ำใช่ ได้ มันขึ้นไปอยู่อย่างกระเดียว
อย่ามาหอนนี่ล่ะนี่
ถ้าหนูมาสอนรับ
ช่วงนี้มันรถตะกุยนะ
เออ ดอกยางครับ
ไม่พอมัน รอการ ต้อง มาเลย
น้องต้นเป็นยังไงน้องต้น
อย่าไปมอง
ต้นยังมีชีวิตไหมอ่ะ
มีชีวิตมีชี
เขาทนอยู่แต่ว่าถอยอ่ะคันถอยลงอ่ะ
มีชีวิต
เดี๋ยว
ไว้ลงมาปั่นอะไรนี่
เล็กน้อย
นี่แต่ของเราผู้เดียวกันนี้น้องผู้อื่น
ถึงสวนลิ้นจี่แล้วครับผม
โอ้ย
อย่าง
แอบถ่ายนี่นะ เพิ่นบอกว่ากินคนละอิ่มเด้อ ห้ามกินหลาย
สวนยาง กับสวนลิ้นจี่ ครับผม
ย้ายมือหน่อยให้ก็ เด็กน้อยคือด้วยเนี่ย บึบบึบเลย
ทำไมมันดินใช่มันเป็นดินไง
ที่ดินเหนียวขี้พ้นเลยนะ ดินพ้น
<laughs> การแต่งตัวก็คือเดินป่าเลย ฝนตกฮะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เด้อครับเด้อ เน่ง